อันนั้นก็จะเด็ดเอาแต่แขนงมันไปจ้ะอ่อนๆมันจ้ะ อันนี้เอาแต่แขนงอ่อนๆมัน พี่น้อง อันนี้มันแก่แล้วจ้ะ ก็จะเอาแต่อ่อนๆมัน
ผักที่เก็บมาจ้ะ ก็มาลวก ลวกกินกับแจ่วเด้อพี่น้อง สำหรับวันนี้สิผัดน้ำมันหอยด้วยจ้ะ วันนี้สิผัดน้ำมันหอย สปริงโรล ปอเปี๊ยะทอด มื้อนี้ไปเก็บผักได้หลายพี่น้อง ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนที่สิคั้นส้มนะคะ สิคั้นส้ม บ่ได้คั้น ได้ผักเสี้ยน ได้ผักไอ้ ผักอันอิหยังล่ะ ลืม <laughs> นี่จ้ะ ได้ดอกฟันสิงโตจ้ะ สิมาเฮ็ดน้ำผึ้งเด้อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวติดตามตอนเฮ็ดน้ำผึ้งกันได้จ้ะ อันดอกฟันสิงโต ผักเสี้ยน แล้วก็ผักคะน้า ผักกาด แล้วก็ผักอัน แล้วก็ผักนี่ ผักอันอิหยังเนาะนี่ ผักอัน เคยเอามาลวกกินนะจ๊ะ คล้ายๆกับผักอันตำนินบ้านเฮาแหม ลวกแซ่บ แล้วก็ดอกผักลวก ผัดน้ำมันหอย สปริงโรลนะจ้า มากินข้าวนำกันพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้เด้อ แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอเวลากินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยไปคั้นส้มผักเสี้ยนกันเนาะจ้า